สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
มันเกิดอะไรขึ้นเอ่ย
ไฟเครื่องขึ้น
เชิญนั่งฝั่งนู้นมะ
ครับ
ลองสตาร์ทดู
เดี๋ยวครับ
สตาร์ทเลยอ่ะ เชิญนั่งฝั่งนู้นมา โอเคครับ ไฟ check engine โชว์นะครับ
อ่ะ
ไอ้นี่ปีไหนอะป
หนึ่งีน่าจะ14มันหกประมาณ6 ปีนี่ปีนี้20เนี่ย
นี่แหละครับ ไฟ check engine โชว์นะครับมิตซูบิชิ
แอดครับ
แอททรานะครับ รอบเครื่องปกติ ไม่เป็นไรอ่ะพี่เชิญนั่งก็ได้เดี๋ยวมาดูด้วยกัน เดี๋ยวผมจะลองเช็คให้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าอายุอะไรมันน่าจะได้นะระบบเซ็นเซอร์ต่างๆอ่ะเนี่ย
ก็แสนสาม
นะครับ แต่รอบเครื่องอะไรก็ปกติ โอเคเดี๋ยวเช็คให้
เดนโก้สวัสดีค่ะ โปรดรัดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัย
2014 นะครับ มิตซูบิชิ แอททรา พี่เข้ามาผมด้วยไฟ check engine โชว์ตรงนี้เดี๋ยวมันดูผลโอ้มีปัญหา2อย่าง มีปัญหา2อย่างในระบบ เซ็นเซอร์ตัวล่างมีปัญหา เซ็นเซอร์ตัวบนก็มีปัญหา โอเค เซ็นเซอร์มีปัญหาทั้ง2ตัวเลยครับเนี่ย ศูนย์ก็เช็คให้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
2ตัวเลยแปลกมากเลยเนี่ย ตัวที่1ตัวที่2
อืม
ตัวที่1นี่ตัวที่1เซ็นเซอร์1คือตัวที่1ครับ เซ็นเซอร์2คือตัวที่2
อืม
ดูให้ชี้ให้ดู ชัวร์เลยพี่เปิดฝากระโปรงให้หน่อย มิตซูบิชิ แอททราตัวที่1อยู่ตรงเนี้ยครับ อยู่ข้างหลังอ่ะ
ครับ ฮะ
ตัวที่2อยู่ใต้ท้อง
อืม
ทำไมเสียคู่กันเลย แล้วราคาศูนย์อย่างโหดด้วย โหดมากเลย เนี่ยตัวที่1ครับพี่นะเสียบอยู่นู่นน่ะ
ครับเห็นอยู่แต่ว่าตัวที่สองมันจะบังมั้ง
เห็น ตัวที่2อยู่ใต้ท้องครับ
อ๋อครับ
ตัวที่2ต้องมุดใต้ท้องถึงจะมองเห็น
อืม
ผม Sam นะครับ พี่เขาเอาแอททราจมาหาผมด้วยปัญหาไฟ check engine เช็คแล้วก็ปรากฏว่าเป็นที่ Oxygen Sensor เสียทั้ง 2 ตัวเลย ถือว่าโหดร้ายมาก เพราะราคาในศูนย์2ตัวก็ 20,000 อ่ะ มิตซูบิชิ การแก้ไขก็ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวครับ อะไรพวกนี้เนี่ยซ่อมไม่ได้นะครับน้องๆ เซ็นเซอร์ตัวบนตัวที่1ก็จะอยู่ข้างบน ฝังไว้ตรงนี้หลัง ท่อหลังนั่นน่ะ ตัวที่2อยู่ใต้ท้องต้องมุดใต้ท้อง โอเคนะครับ ถือว่าเป็นกรณีศึกษา บางทีตอนซื้อรถเนี่ยมันราคามันถูกนะ ตัวรถถูก ป้ายแดงถูก แต่ว่าอะไรเนี่ย ยังโหด